สวัสดีครับผม วันนี้ก็ร้านอุดมทรัพย์อุ๊ชิตับเสาปูนคอนกรีตสิทธิบัตรนะครับ มาส่ง นะครับบ่อขนาด 40 เซนนะครับ 45 เซนนะครับ ให้ลูกค้า นะครับนู่นนะครับ ใช้ในการนู่นนะครับผม ล็อกคอเสายุ้งนะครับผม 12 เสาก็ 12 วงบ่อนะครับผมนะครับ ใช้วันนี้ก็มาเตรียม งานไว้นะครับ ลุยวันที่ 1 นี้นะครับผมนะครับ หินมาส่งแล้วทรายมาส่งแล้วดูเจอหมาคุยเขีย <laughs> มันจะมีหมาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ คุยเขี่ยมาจน <laughs> เตียนเลยนะครับผม นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวอุ๊ชิตับก็จะเอาลงมาเรียงด้านล่างเด้อนะครับผมนะครับ เสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ นะครับ ยกเรียบร้อยนะครับผมนะครับ วงบ่อ 12 ใบนะครับ เพื่อที่จะล็อกคอเสายุ้งนะครับ ผมเวลาย้ายยุ้งเสร็จนะครับ จะใช้วงบ่อนะครับ ผมแล้วก็ผสมปูน ทรายหินนะครับ ผมเพื่อที่จะล็อกคอเสาบ่อนะครับผม นะครับผม ก็วันนี้ก็ ร้านอุดมทรัพย์อุ๊ชิตับเสาปูนคอนกรีตสิทธิบัตรนะครับส่งเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ในละแวก ใกล้เคียงอันนี้อุ๊ชิตับก็ซื้อ เข้ามานะไม่ได้ทำเองนะครับ ตัวนี้นะครับผมเราคิดแค่ค่าส่งนะครับว่าอุ๊ชิตับยังไม่มีแบบ ตัวเสาขนาดนี้นะครับ ผมมีแต่แบบใหญ่เลยนะครับผม นะครับผมใครสนใจนะครับปลูกบ้านนะครับ สั่งเสาได้นะครับ ร้านอุดมทรัพย์อุ๊ชิตับเสาปูนคอนกรีตสิทธิบัตร 0917806024 นะครับผม เสาสวยๆงามๆนะครับเหล็กแข็งๆทนๆนะครับติดต่อมาได้ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม